วันนี้ก็จะมาสุ่มเจ้าตัวใหม่กันนะครับ น้องรสเฟตตูชิเน่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวแท้งนะ แล้วก็ในการเดียวกันนี้เนื่องจากว่าผมได้ตัวที่สุ่มโกชีสนะครับ พอการันตีจากตัวเป็นกิจกรรมรันแก้บัคคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะมาสุ่มการันตีด้วยนะ โอเคว่าแล้วก็ไปเลยกันเลยนะครับ เดี๋ยวสุ่ม ที่เป็นตัวระดับสูงก่อนแล้วกันนะ อ่านี่ได้เศษแสงจันทร์มา แต่แสงจันทร์ไม่ค่อยได้ใช้แล้วหลังๆนะ อ้าว ได้ตัวลูกอมมิ้นท์มาแถมนะครับ <laughs> กดทีละครั้งนี่ epic ออกดีจัง โอเค แล้วก็เดี๋ยวไป ห้าสิบ ครั้งรวดนะครับ ได้ epic ที่ตัวเก่าๆทั้งนั้นเลย โอเค แล้วก็มาน้องตัวใหม่นะครับ สองครั้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวรัวนะครับ ห้าสิบ พิมพ์ตัด ยังไม่ออกตัวแรกนะครับ
ที่นี่ ที่ไหน
อ่ามาแล้ว
เออ ข้าคือมัมมี่
มาแล้วนะครับสำหรับตัวแรกนะ เจ้าน้องเฟตตูชิเน่หรือผมเรียกว่ามัมมัมมี่แล้วกันนะ เรียกง่ายดี แค่พิมพ์ตัดหมดทีนี้เดี๋ยวผมจะสุ่มไปอีกสักประมาณ หนึ่งแสนเพชรแล้วกันนะครับสำหรับรอบนี้ ก็รัวๆกันไปเลยนะครับ เสียงน้องนี่ออกแนวยืดๆนะ แต่อย่างน้อยก็ยังพูดรู้เรื่อง ไอ้ ได้แสงจันทร์มาด้วย อ่ะได้อีกตัวหนึ่งนะครับ อ๋อมีล็อกตาแถมมาหนึ่งตัว แล้วก็ลูกอมมิ้น rate epic ตัวอื่นก็ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย อ่าได้แบ็คเพลแถมมานะครับ จริงๆ ถ้าแถมก็แถมโกชีสหน่อยก็ดีนะ ตั้งแต่คราวก่อนยังไม่ได้ต้องมาลุ้นจนการันตีรอบเนี้ย ว้าได้โฮลี่กับเพียว อันนี้สุ่มแบบรัวๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูไอ้หน้าตรงหน้าตู้หรอก เสียเวลา <laughs> ได้นักพยากรณ์ มาได้อีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับเบื้องต้นตัวนี้น่าจะได้สักสามดาวก่อนมั้ง อ่า มาร์แลนเข้ามา เศษราชินี แล้วก็น้องแกะ โอเค พอเท่านี้ก่อนนะครับ ทิ้งไว้ที่ สามแสน แล้วเดี๋ยวไปดูว่าได้เท่าไหร่ ทีนี้มากดการันตีเจ้าโกชิตัวที่ผมปวดหัวกับมันที่สุดแล้วนะ ตั้งแต่แพทที่แล้ว ไม่ยอมให้ตัวแรกผมสักทีนะ ต้องมาจนได้การันตี แล้วก็ไปรับการันตีนะครับ ต้องทำเป็นดีใจไหมเนี่ย
ทุกสิ่งที่ส่องประกายล้วนเป็นของข้า
โหโกชิโกชิ เรียบร้อยนะครับ กว่าจะมาเจ้าตัวนี้ การันตี
ข้าคือเทพแห่งอาณาจักรโกลชีส
แล้วก็ไหนๆแล้วครับ ก็สุ่มให้หมดๆไปเลยแล้วกัน
รู้สึกประหลาด อบอุ่นจัง โอ้
อ่ะได้สามดาวตามคาดนะครับ
รู้สึก ถึงพลัง
แล้วก็อัพเลเวลกันหน่อย
มีพลังขึ้นอีก โอ้ พลัง
เสียงคล้ายๆเจ้าน้องเห็ดพิษเหมือนกันนะ ก็สำหรับการรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ พร้อมกับเจ้าโกชีสด้วยเนี่ย ก็เดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปในวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ